เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ถือเป็นส่วนหนึ่งของ บี ซี จี Economy ซึ่งเป็นโมเดลระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ผสมผสานการพัฒนาสามด้านหลักไปด้วยกัน นั่นคือ เศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy เพื่อให้เกิดการพัฒนาในด้านสังคม เศรษฐกิจ ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม จึงดำเนินการศึกษากฎหมาย กฎ ระเบียบ ด้านการค้าและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจในกลุ่ม Circular Economy เพื่อนำผลการศึกษามาเป็นข้อมูลในการปรับปรุงหรือแก้ไข กฎหมาย กฎ ระเบียบ ที่เกี่ยวกับการส่งเสริม เอส เอ็ม อี อันจะนำมาซึ่งการลดกฎเกณฑ์และขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนต่อไป โดยศึกษาธุรกิจกลุ่มเศรษฐกิจหมุนเวียนจำนวน ห้า กลุ่มดังนี้ หนึ่ง กิจการรีไซเคิลและบำบัดของเสีย สอง กิจการนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ สาม กิจการผลิตเชื้อเพลิงจากผลผลิตการเกษตร สี่ กิจการผลิตผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้หรือเศษวัสดุทางการเกษตร หรือผลิตพลังงานเชื้อเพลิงจากขยะ ห้า กิจการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ผลจากการศึกษาพบว่ายังมีปัญหากฎหมาย กฎ ระเบียบ ที่เกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศไทย ที่ควรต้องปรับปรุงแก้ไขให้เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนให้สามารถขับเคลื่อนไปได้ ดังนี้ หนึ่ง พระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพิ่มเติมความรับผิดชอบของผู้ผลิต และผู้นำเข้าในการจัดเก็บรวบรวม นำไปใช้ใหม่ และทำลายของเสีย เพื่อกำจัดซากผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม และมีกระบวนการจัดการของเสียอย่างเป็นระบบ รวมทั้งการจัดการซากอุตสาหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ สอง พระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพิ่มเติมความรับผิดชอบของผู้ผลิตและผู้นำเข้า ในการจัดเก็บรวบรวม นำไปใช้ใหม่ และทำลายของเสีย เพื่อกำจัดซากผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุอันตรายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะซากผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ และแบตเตอรี่ และให้มีการจัดทำสลากบรรจุภัณฑ์ ว่าใช้วัสดุรีไซเคิลในส่วนใดบ้าง เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ รวมทั้งข้อแนะนำในการจัดการซากผลิตภัณฑ์ สาม พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า เพิ่มเติมบทบาทของภาครัฐและภาคเอกชน ในการรักษาสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะ การแยกขยะ และการทำลายขยะ สี่ พระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การแก้ไขกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ให้วิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจเพื่อสังคม หรือบุคคลธรรมดา สามารถขอรับการสนับสนุนจากกองทุนได้ด้วย ห้า พระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพิ่มเติมบทบาทของครัวเรือนในการแยกขยะและลดขยะ ทั้งเพิ่มบทบาทขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ในการจัดการขยะโดยคิดค่าจัดเก็บขยะ ตามปริมาณและประเภทของขยะ หก พระราชบัญญัติส่งเสริมการลงทุน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพิ่มเติมการส่งเสริมการลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ได้แก่ กิจการรับคืน การรีไซเคิลและการกำจัดซากผลิตภัณฑ์ กิจการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ กิจการรีไซเคิลเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน และกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ กิจการรีไซเคิลและกำจัดขยะมีพิษ กิจการหมุนเวียนวัสดุก่อสร้างกลับมาใช้ใหม่ กิจการผลิตเชื้อเพลิงจากผลผลิตการเกษตร กิจการนำของเสียมาผลิตเป็นพลังงานชีวมวล กิจการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชีวภาพด้วยวิธีการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ และกิจการที่มีการใช้พลังงานธรรมชาติและการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานทดแทน เจ็ด พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพิ่มเติมบทบาทของวิสาหกิจชุมชนในส่วนที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียน และมาตรการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน